มาแล้วครับลุงหลาน
เร็วมาเร็ว
ท้องคาบ้านเลย
รอช้าไม่ได้แล้วลุง
ไอ้สิง
ในบ้านก็ไม่ได้ทำเป็น
ไปเร็วรอช้าไม่ได้แล้ว
อะไรมึงเป็นไรเนี่ย
ไปเร็วลุงรอช้าอะไร
เฮ้ย มึงไปเฮ้าที่ไหนมาเนี่ย
นี่ลุงรอช้าไม่ได้แล้ว
ทำไม
เอ้า
มึงพากูมาบ้านนี้ทำไม
อ้าวลุงจะบอกว่าฉันในสิงห์คนนี้ อยากมีเมีย
มึงอยากมีเมีย
ใช่ครับลุง
แล้วพามาบ้านศรีแสนนรงค์เนี่ยนะ
เอ้าเขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเพราะว่าฉันเนี่ยนะลุงชอบผู้หญิงในบ้านหลังนี้
อ๋อ จริงเหรอ
จริงครับลุง
เฮ้ยเพื่อนกูเดี๋ยวกูคุยให้ได้
โอ้ยขอบคุณครับ
มึงรอตรงนี้
จัดการให้ด้วยลุง
ก็นึกไม่ออก
เออ ไม่ได้มาบ้านในฝ่ายถ้าตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจำกันได้หรือเปล่าฮะสาย
คนใน บ้าน
สายเพื่อนรัก ไอ้ตาย
เฮ้ย
อ้าวไอ้สาย
โอ้ยไอ้สัตว์
สัตว์กา
โอ้ยสัจจาไอ้เก๋อโอ้ยน่ากอดเฮ้ย
อ้าว แม่ไม่ได้เจอท่าตั้งนานเลยสายเพื่อน
ไม่ได้มาหลายปีเลยเนี่ย
นี่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กๆนะสายนะกูเรียกมึงใสสั้นๆเนี่ย
ทำไม
มันก็ฟังรื่นหูอยู่
ก็ใช่
แต่มึงเรียกกูไอสัตว์ธรรมดาเนี่ยนะ กูว่ามันฟังทำแม่งทำแม่งว่ะ
มันจะยังไงมันทำให้ยังไง
มึงกรุณาช่วยเรียกให้เต็มทีเถอะ
ฮะ
กูชื่อสัจจาเพื่อนจำไม่ได้เลย
เด็กๆ ก็เล่นกันอยู่ในโตมาจะมาถือยศถือศักดิ์
เออ
ก็เรียกกันไอ้ใสไอ้สัตว์ ดีแล้ว
ไม่ได
เอางี้เจอมีอะไรดีกว่า
้ วันนี้กูมาเนี่ยนะ
เฮ้ย มีอะไร
กูจะมาทาบทามผู้หญิงในบ้านเฮ้ย
เฮ้ย
กูเนี่ยข่าวว่าผู้หญิงในบ้านมึงเนี่ยสวยๆหลายคนไม่ใช่หรือไง
เฮ้ยข่าวดังไปถึงนู่นเลยไง
เอาติดหูกูเลย
จะมีเมียหรือไงเราอะ
เอ้ยนี่ถามจริงเหรอ
อะไร
มึงเก็บหมดหรือยังแล้ว
เฮ้ยเก็บอะไรวะ
ฮะ เก็บผู้หญิงในบ้านเนี้ย
อุ้ยนิสัยกูไม่เคยมีแบบนั้น
จริงเหรอ
เฮ้ยแล้วมึงอะเป็นไงอะผู้ชายในบ้านเนี่ยเก็บเป็นผัวหมดยัง
เออดีทำไม ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เอา
แน่ กลุ่มนั้นเขารู้ เนี่ยในโรงเนี่ยมึงกวาดจะเรียบหมดแล้ว
กูก็รู้ ก็มึงกูก็รู้
รู้ว่าอะไร
อีกคนข้างหลังมาสองคนนะมาถ่ายรูปใครวะ
ได้ ทันทีไปดูเลย
นี่เอางี้ละกันสาย
อะไรวะ
กูมาทาบทามผู้หญิงในบ้านให้หลานชายไอ้เสงใครนะลูกชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับคุณลุง
เฮ้ยนี่หลานเหรอ
ใช่
โอ้โหรูปร่างดีเว้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
รูปร่างดีชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อสิงห์
ไม่ใช่มึงจะมาขอใครอ๋อขอไอ้วรพิษใช่ไหมหลานลุงน่ะ
ไม่ใช่ครับลุง
ใครวะ
คนที่ฉันชอบเนี่ยชื่อว่าแพรวพันธุ์ครับลุง
เออ ใช่ แพรวพันธุ์ได้ไหมใส
มึงจะมาขอแพรวพันธุ์เหรอ ลงจากบ้านกูไปเลยนะไอ้สัตว์
เอ๊ะ กูมาขอแพรวพันธุ์เนี่ยมึงให้กูได้ไหมเล่า
ไอ้สัจจา ถ้าขอแพรวพันธุ์กูไม่ยกให้
แต่อีฉันยกให้ค่ะคุณพี่
โอ้
มาแล้วคุณหญิง
อ๋อ สวัสดีคุณหญิงมารีวัน
มาริวันค่ะคุณพี่
โอ้โหมาช่วยพอดีเลย
สวัสดีค่ะคุณพี่สัจจารี
อุ้ยลืมชื่อจริงพี่ด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะคุณพี่
นี่คุณหญิง
โอ้
พี่มาหาเพื่อนพี่นะไม่รู้ไอ้สายมันเป็นอะไรมันหงุดหงิดอะไรจังเลยเนี่ยฮะแค่จะมาขอแพรวพันธุ์มันพูดอย่างกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ ไงล่ะเขาจะมาขอแม่แพรวพันธุ์ทำไมหงุดหงิด
เอ๊ะ
หึงอ่ะ
เฮ้ย เรื่องอะไรล่ะคุณหญิงก็
ไม่หึงอะไรอาการมันออกขนาดนี้
ไม่มีอะไรค่ะคุณพี่
มีอะไรหรือเปล่านี่
ไม่มีอะไรค่ะ
ตบตีกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เข้ามาทีหลัง
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะคุณพี่
จริงเหรอ
อีฉันเนี่ยขอบคุณมากเลยที่คุณพี่เมตตาแม่แพรวพันธุ์เอาเป็นว่าคุณพี่นะไปดูฤกษ์ดูยามมาและให้คนมาส่งข่าวอีฉันจะได้จัดเตรียมงานไว้รอค่ะคุณพี่
อ่ะ ฮะ คุณหญิงพูดแล้วนะ
สินสอดทองมั่นคุณพี่ก็จัดมาเลยค่ะ
เตรียมรับขันหมากไว้ได้เลย
ได้เลยค่ะคุณพี่
ขอบใจคุณหญิงมากไปสิงครับกลับบ้านเราเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวครับ
ค่ะ ไอ้หนูสีเตรียมตัวนะลูกนะ
ตายไปแล้วนะเว้ยตาย
ไปเถอะไอ้สัตว์
ผมชื่อสัจจาที่ผ่าน
ทำไมคะคุณพี่ มีคนจะมาขอแม่แพรวพันธุ์ก็ดีแล้วแพรวก็จะได้เป็นฝั่งเป็นฝาจะได้หมดห่วงกันสักที
อ้าวได้ คุณหญิงมริวันหน้าใหญ่ จัดเจงทุกอย่างจัดได้หมด เอ้าจัดเลยแพรวพันธุ์จะได้มีความสุขมีผัวดีๆเฮ้
คุณพี่ ถ้าไม่ช่วยทำอะไรก็เชิญอยู่เฉยๆนะคะ
ฉันจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเอาการ์ดไปแจกเรียนเชิญมาร่วมงานแต่งแพรวพันธุ์ด้วยนะคะ ไปแล้วไปตัดชุดราตรีก่อน เรียนเชิญนะคะทุกคนเลยค่ะ